สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของการลงทุนนะครับ ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร ในวันนี้นะครับเรามาสรุปกลยุทธ์ที่เราใช้ในการซื้อขายหลักทรัพย์ชุดที่ 1 กันดูดีกว่านะครับ ซึ่งชุดที่ 1 นั้นจะประกอบไปด้วยหุ้นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ หุ้นตัวที่1นะครับก็คือ BBL นะครับ หรือที่เรารู้จักกันก็คือ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ หุ้นตัวที่2เนี่ยก็คือบริษัท Minor International จำกัดมหาชนนะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ มีทั้งโรงแรม มีทั้งอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเวนเซ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บริษัทที่3นะครับ ได้แก่บริษัทปตทนะครับ PTT นะครับ บริษัทที่4เนี่ยก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับ BTS บริษัทที่ 5 CPALL นะครับ ยักษ์ใหญ่ของการค้าปลีกในประเทศไทย บริษัทที่ 6 บริษัท True นะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ บริษัทที่ 7 นะครับ ก็คือ STA หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าศรีตรังนะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับยางพารานะครับ บริษัทที่ 8 นะครับ BDMS นะครับ ก็ทำเกี่ยวกับโรงพยาบาล บริษัทที่ 9 นะครับ AOT นะครับ เป็นบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับ และบริษัทสุดท้ายนะครับ GPSC นะครับ เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพลังงานนะครับ ซึ่งหุ้น 10 ตัวที่ผมได้เอามา backtest ในชุดที่ 1 นี้นะครับ ผมก็จะเลือกหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการท่องเที่ยวนะครับ ธนาคาร พลังงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากลยุทธ์ที่เราใช้เนี่ยในหุ้นชุดที่1เนี่ยผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถไปติดตามชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้อย่างละเอียดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าหุ้นทั้ง 10 กลุ่มนี้กลยุทธ์ไหนที่ให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจมากที่สุดนะครับ เอาละครับ ผมก็ได้จัดอันดับหุ้นนะครับ เป็นกลยุทธ์ต่างๆนะครับ อันดับที่1นะครับเป็น PTT BBL BTS MINT นะครับ STA CPALL True AOT GPSC BDMS นะครับ และกลยุทธ์ที่เราใช้นะครับ นั่นก็คือกลยุทธ์ถือยาวๆเลย 5 ปีนะครับ กลยุทธ์ที่2เนี่ยเป็นการใช้ MACD ใน Time Frame Day นะครับ กลยุทธ์ที่ 3 MACD ใน Time Frame Week กลยุทธ์ที่ 4 EMA ใน Time Frame Day กลยุทธ์ที่5เนี่ยเป็น EMA ใน Time Frame Week กลยุทธ์ที่6เนี่ย ADX Time Frame Day กลยุทธ์ที่ 7 ADX Time Frame Week นะครับ กลยุทธ์ที่8เนี่ย ADX บวกกับ EMA นะครับใน Time Frame Day และกลยุทธ์สุดท้ายนะครับ ADX บวกกับ EMA ใน Time Frame Week นะครับ ผมได้จัดอันดับนะครับว่ากลยุทธ์ไหนที่ ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็จะเรียงอันดับนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นปตทนะครับ กลยุทธ์ที่ทำให้ได้ผลกำไรมากที่สุดเนี่ยก็คือกลยุทธ์ EMA ใน Time Frame Week นะครับ ผมก็จะให้เลข 1 เอาไว้นะครับ นี่ ก็จะเรียงกันไปนะครับ กลยุทธ์ที่ให้อันดับ 2 ก็คือ EMA ใน Time Frame Day อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ จนถึงกลยุทธ์ที่ 9 นะครับ ผมก็จะใส่สีแดงเอาไว้นะครับทำให้เราเห็นชัดว่าโอเค กลยุทธ์ไหนที่มันได้เป็นแชมป์ได้อันดับ1นะครับ กลยุทธ์ไหนที่มันได้บ๊วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับ ว่ากลยุทธ์ไหนเนี่ยโดยรวมแล้วนะครับ ให้ผลตอบแทนอยู่อันดับที่น่าพอใจ ต่อมานะครับผมก็จะเรียงทุกกลยุทธ์นะครับ ว่ากลยุทธ์ไหนเนี่ยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็เรียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลองมาดูนะครับ กลยุทธ์ถือยาวๆ 5 ปีเนี่ยได้ไปที่ 44 คะแนนนะครับ ยิ่งคะแนนน้อยเนี่ยยิ่งเป็นกลยุทธ์ที่อันดับที่ดีนะครับ เพราะเป็นผลรวมทั้งหมดนะครับ MACD ใน Time Frame Day ได้ 71 คะแนน MACD ใน Time Frame Week เนี่ยได้ 38 คะแนนนะครับ ก็ไล่กันไปนะครับ 54 นะครับ 38 70 31 64 40 นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ที่ได้อันดับที่ 1 นะครับ กลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week นะครับ ได้ไปที่ 31 คะแนนนะนั่นหมายความว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ ก็คือเขาจะได้อันดับที่ 1 ในหุ้นของ STA นะครับ ศรีตรังนะครับ นี่ได้อันดับที่ 1 นะครับ 2 ครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งคือ GPSC นะครับ ได้อันดับที่ 1 นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นอันดับ 2 2 ครั้งนะครับ อันดับ 3 นะครับ อีก 2 ครั้งนะครับ อันดับ 4 2 ครั้ง และอันดับ 5 1 ครั้ง อันดับ 6 1 ครั้งนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนกลยุทธ์ที่ได้อันดับที่ 2 นะครับ มีกลยุทธ์ 2 อันนะครับ ที่เท่าๆกันคือ 38 คะแนนนะครับ นั่นก็คือ MACD ใน Time Frame Week นะครับ และ EMA ใน Time Frame Week เรามาดูกันนะครับว่า EMA Time Frame Week เนี่ยเป็นยังไงบ้างโหได้อันดับที่ 1 ถึง 2 ครั้งนะครับเนี่ยได้ 2 ครั้งนะครับ กลยุทธ์นี้นะครับ หลุดไปบ้างนะครับ หลุดได้อันดับ 8 อันดับ 7 เนี่ยนะครับทำให้ แต้มนะครับ ก็เลยตามหลังกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week นะครับ ส่วนกลยุทธ์ MACD ใน Time Frame Week ก็ไม่เลวร้ายนะครับ ได้อันดับ 1 ไปถึง 2 ครั้งนะครับ นั่นก็คือหุ้นของ BTS นะครับ ได้อันดับ 1 ในหุ้นของ CPALL นะครับ และอันดับ 1 ของหุ้น BDMS นะครับ ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลอันดับที่ไม่เลวเหมือนกันนะครับ แต่ว่านะครับกลยุทธ์นี้เนี่ยมีความเสี่ยงอยู่ นั่นก็คือเขาก็ยังได้บ๊วยในหุ้นของปตทนะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าจะได้ที่ 1 หลายครั้งนะครับ แต่บางครั้งก็มีบ๊วยบ้างนะครับ มีรองบ๊วยบ้างนะครับได้ที่ 8 ก็มีนะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะเฉลี่ยกันนะครับ 2 บ้าง 3 บ้าง 4 บ้าง 6 บ้างนะครับ ก็ถือว่า ให้ผลตอบแทนนะครับทั้งหมดเนี่ยโดยเฉลี่ยก็เป็นกลยุทธ์ที่น่าใช้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้กลยุทธ์ที่น่าใช้คือ ADX ใน Time Frame Week EMA ใน Time Frame Week และ MACD ใน Time Frame Week เรามาดูกลยุทธ์ที่เรียกว่าเป็นความล้มเหลวนะครับ มาดูที่กลยุทธ์ MACD ใน Time Frame Day กันดูนะครับ นี่เลยครับเหมาอันดับบ๊วยเลยนะครับ ได้ 9 เนี่ย 4 ครั้งเลยครับ 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้กลยุทธ์นี้เนี่ยเราอาจจะได้ผลตอบแทนที่ขาดทุนนะครับ ได้อันดับที่ 1 เหมือนกันนะครับ ได้ในบริษัท True นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่บ๊วยนะครับ ก็ลองบ๊วยนะครับ ลองบ๊วยได้ 3 ครั้งเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนกลยุทธ์ที่ไม่น่าใช้นะครับ ตามมาก็คือกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Day นะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week ของพี่เขาเลยนะครับ ตอนแรกพี่เขาเนี่ยให้ตั้ง 31 นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนแค่เปลี่ยน Time Frame นะครับ เป็น Time Frame Day เนี่ยให้อันดับที่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ เหมือนฟ้ากับเหวเลยนะครับ นี่ได้บ๊วยไปถึง 3 ครั้งนะครับเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าหนักหน่วงนะครับ รองบ๊วยไปอีก 2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะวงให้ดูนะครับ อันดับ 7 1 ครั้ง อันดับ 6 อีก 2 ครั้ง อันดับ 5 อีกนะครับ และอันดับ 3 จะเห็นได้ว่าไม่มีอันดับ 1 เลยนะครับ เนี่ยเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ที่ ควรหลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ สำหรับกลยุทธ์ที่ 3 เนี่ยก็คือ ADX บวกกับค่าเฉลี่ย EMA นะครับ ก็ให้ผลคะแนนอยู่ที่ 64 คะแนนนะครับ ก็เป็นผลที่ ไม่ค่อยน่าจะประทับใจเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ ได้อันดับบ๊วยเลยนะครับ 9 ไป 1 ครั้งนะครับ 8 อีก 2 ครั้งนะครับ 7 เนี่ย ก็เหมาเรียบเหมือนกันนะครับ 7 เนี่ย 3 ครั้งนะครับ 6 อีก 1 ครั้งนะครับ ไม่เคยได้อันดับ 1 เลยนะครับ ก็สูงสุดก็คือได้อันดับที่ 2 นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเฟสที่ 1 นะครับ หรือในชุดที่ 1 เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะตัดออกก่อนเลยนะ ก็คือตัดกลยุทธ์ MACD ออกนะครับ นี่ออกไปเลยใน Time Frame Day นะครับ คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในเฟสต่อไปนะครับ ส่วนกลยุทธ์ที่ 2 ที่ผมจะตัดออก ผมจะตัดกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Day ออกนะครับ ไม่ได้ไปในเฟสที่ 2 ต่อนะครับ และกลยุทธ์ที่ 3 นะครับ ADX บวก EMA ใน Time Frame Day นะครับ ก็ผมก็จะตัดออกไปนะครับ ไม่สามารถที่จะไปต่อในการ backtest ในชุดที่ 2 ได้นะครับสำหรับกลยุทธ์ถือยาวๆ5ปีนี้ยังได้ไปต่อ EMA ใน Time Frame Day นี้ก็ถือว่ายังไม่เลวร้ายมากนะ ก็ได้ไปต่อนะครับ MACD ใน Time Frame Week เนี่ยไปต่อแน่นอนอยู่แล้วนะครับEMA ใน Time Frame Week ก็แน่นอนครับ ลุยครับไปต่อครับ กลยุทธ์ที่ไปต่อได้ก็คือ ADX ใน Time Frame Week และกลยุทธ์ ADX บวก EMA ใน Time Frame Week นะครับ เอาละครับเราลองมาดูผลตอบแทนโดยเฉลี่ยกันดูดีกว่านะครับว่ากลยุทธ์ที่เป็นแชมเปี้ยนเนี่ยเขาจะให้ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะครับนั่นก็คือกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week นะครับที่ให้ผลรวมอันดับเนี่ยน้อยที่สุดนะครับคือ31คะแนนเนี่ยเขาให้ผลตอบแทนนะครับในหุ้น10ตัวนี้นะครับ กำไรอยู่8ตัวนะครับและก็ขาดทุนอยู่2ตัวนะครับนั่นก็คือ BBL และบริษัท True นะครับจะเห็นได้ว่าบริษัท True ไม่ว่ากลยุทธ์ไหนเนี่ย ขาดทุนหมดนะครับก็เรียกว่าเละเลยนะครับ ก็เราก็ควรที่จะเฉลี่ยการลงทุนนะครับอันนี้เราสมมุติว่าเราเฉลี่ยการลงทุนในหุ้น10ตัวนะครับ แล้วก็ใช้เงินลงทุนในหุ้นเนี่ยตัวละ1ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยจะลงทุนใน 100,000 บาทเราก็เฉลี่ยหักเป็นเปอร์เซ็นต์ไปนะครับทั้งหมดเนี่ยให้ผลตอบแทนในกลยุทธ์ของ ADX Time Frame Week เนี่ยให้ผลตอบแทนไปขาดทุนอยู่2ตัวซึ่งกำไรที่สูงที่สุดเนี่ยได้ไปถึง 260% ของเงินลงทุนเลยนะครับเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกำไรที่เกิน 100% นะครับนั่นก็คือ 156.99% ของเงินลงทุนนะครับนั่นหมายความว่าลงทุน1ล้านบาท ในวัน 5 ปีต่อมาเนี่ยคุณจะมีเงินถึง 2,560,000 บาทนะครับโดยประมาณนะครับบริษัทที่ขาดทุนนะครับก็ขาดทุนไปเล็กน้อยนะครับ 10% นะครับกับขาดทุนไป 19% นะครับโดยรวมๆเฉลี่ยแล้วนะครับผลตอบแทนต่อเงินลงทุนทั้ง 5 ปีเนี่ยได้ไปที่ 66.84% นะครับถ้าเราจะเอามาเฉลี่ย 5 ปีนะครับเพราะว่าเราคิดครั้งเดียว 5 ปีใช่ไหมครับก็จะได้ไปที่ 13.37% นะครับแต่ว่าการลงทุนของเรานั้นเนี่ยเราควรที่จะคิดเป็นผลตอบแทนต่อปีใช่ไหมครับผมก็เลยคำนวณผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยทบต้นต่อปีนะครับได้ไปที่ 10.78% ต่อปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับกลยุทธ์นะครับที่ได้คะแนนเท่ากันนะก็คือกลยุทธ์ MACD ใน Time Frame Week และ EMA ใน Time Frame Week นะครับสำหรับกลยุทธ์ MACD เนี่ย ให้ผลตอบแทนก็คือกำไร7ตัวนะครับแล้วก็ขาดทุน3ตัวกำไรที่มากที่สุดก็คือ GPSC นะครับให้กำไรไปที่ 176% นะครับขาดทุนมากที่สุดคือบริษัท True นะครับ 25.53% นะครับที่ติดลบไปนะครับ เราลองมาดูผลตอบแทนเงินลงทุนนะครับได้ไปที่ 45.08% นะครับของเงินลงทุนนะครับคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับก็หาร 5 ก็ได้ 9.02 นะครับถ้าเกิดคิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับคือ 7.73% ต่อปีนะครับกลยุทธ์ที่3นะครับ EMA ใน Time Frame Week เนี่ยก็ให้ผลขาดทุนไป2ครั้งนะครับกำไร8ครั้งสำหรับบริษัทที่ได้กำไรมากที่สุดนะครับ ของกลยุทธ์นี้ก็คือบริษัท GPSC นะครับได้ไปที่ 135.66% นะครับอันดับที่2ที่ตามมาติดๆกันก็ 32.89% นะครับถือว่าก็ใช้ได้นะครับมีบางบริษัทที่ผลตอบแทนที่ดีนะครับแต่ว่ากลยุทธ์นี้ใช้ได้ดีนะครับกับบริษัทกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงเทพเนี่ยขนาดว่ากลยุทธ์ที่ดีๆนะครับเด่นๆ MACD ADX เนี่ย เขาขาดทุนนะครับแต่ว่ากลยุทธ์ EMA นี้ได้กำไรครับเยี่ยมยอดจริงๆสำหรับบริษัทที่ EMA ขาดทุนมากที่สุดก็คือบริษัท True นะครับติดลบไปที่ 38.96% นะครับมากกว่ากลยุทธ์ ADX และ MACD นะครับ เรามาดูผลตอบแทนแบบเฉลี่ยกันนะครับให้ผลตอบแทนต่อเงินลงทุนใน 5 ปีนะครับ 50.90 นะครับถ้าคิดเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเฉลี่ยกันก็ได้ 10.18 นะครับ ถ้าคิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับก็จะอยู่ที่ 8.58% ต่อปีก็เป็น 3 กลยุทธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งนะครับเป็นกลยุทธ์ที่น่าใช้นะครับเดี๋ยวเราลองมาสรุปกลยุทธ์และผลตอบแทนกันคร่าวๆเลยนะครับ กลยุทธ์ที่ 1 ก็คือกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week นะครับ ให้ผลตอบแทนนะครับหรือเงินลงทุนสุดท้ายนะครับ1ล้านบาทเนี่ยเราจะมีเงินอยู่ที่ 1,668,450 บาทนะครับอันนี้รวมเงินปันผลรวมทุกอย่างนะครับได้ผลตอบแทนไป 66.84% นะครับถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นก็คือ 10.78% นะครับ กลยุทธ์ที่เป็นอันดับ 2 ที่แนะนำนะครับก็คือกลยุทธ์ EMA ใน Time Frame Week นะครับ ให้ผลกำไรอยู่ที่ 59,030 บาทนะครับก็ถือว่ามีผลตอบแทนเนี่ย 50.90% นะครับถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยทบต้นก็คือ 8.58% สำหรับกลยุทธ์ที่ 3 ที่ผ่านเข้ารอบกันนะครับก็คือ MACD ใน Time Frame Week นะครับก็ให้ผลกำไรไปที่ 450,880 บาทนะครับคิดเป็นผลตอบแทนก็คือ 45.08% นะครับจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์ที่ให้ผลตอบแทนดีๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่มีการซื้อขายเนี่ยหรือการใช้ Time Frame เนี่ยที่ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ย Time Frame Week นะครับส่วนใหญ่จะเป็น Time Frame Week ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็บางทีถือยาว 5 ปีนะครับก็ได้ผลตอบแทนที่ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าก็จะยังมีความเสี่ยงในความผันผวนอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยในเฟสที่1นะครับหรือในหุ้นชุดที่1เนี่ยกลยุทธ์ที่ได้แชมป์ไปนะครับนั่นก็คือ ADX ใน Time Frame Week นั่นเองนะครับส่วนกลยุทธ์ที่2และ3เนี่ยก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีพอๆกันนะครับโดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดเราซื้อขายในหุ้นกลุ่มนี้นะครับก็จะแนะนำเลยนะครับกลยุทธ์ ADX ใน Time Frame Week นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปกลยุทธ์นะครับสำหรับหุ้นกลุ่มที่1นะครับว่า กลยุทธ์ไหนที่เหมาะสมกับหุ้นชนิดใดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการ backtest อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับหุ้นในตัวต่อไปนะครับ ใครอยากจะให้ผมทำการ backtest หุ้นตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะทำการ backtest ให้นะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการลงทุนของคุณนั้นเนี่ยจะมีกำไรนะครับ และก็มีอิสรภาพทางด้านการเงินนะครับ เมื่อคุณมีความสุขแล้วก็อยากจะให้คนรอบข้างของคุณมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สละเวลาอันมีค่าของคุณนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ